อ่ะ
ซีนหนึ่ง cut สี่ take หนึ่ง
Action
สวัสดีครับเสีย
เฮ้ย action
เออ เหมือนพรรคการเมืองบางพรรคเลย แพ้เลือกตั้งไม่รู้กี่ครั้ง ยังฝันว่าตัวเองเป็นนายกอยู่เลย
Action
อีเจ้าคาลีมาหลอกกูทำไม
ยาว take เดียว
ใครใครใครทำพี่ชานเนี่ยพี่
มึงอะไรนะกูยังไม่ได้สั่ง action เออนั่น
พี่ชาน
เอาไหม
พี่ชาน
ลอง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  take ก่อน take ของของก่อน
ไม่หลุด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 
เอาไม่หลุดเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อน
อ่ะมึงหยุด action cut
ภาพเบื้องหลังการ ถ่ายหนังสั้นเรื่อง dreamshock
โอ้โห
โอ้ยมึงกลับไปเลย
จะถึงแล้วแม่งถาม
ไม่ใช่ลืมต้องพูดตรงไหนประมาณตรงไหนตรงนี้แล้วพูดพี่ชานหยุดเปล่า
อยู่ตรงเนี้ย เอ่อหยุดพี่ชานพี่ชานหันซ้ายหันขวาแล้วก็วิ่งมานี่
หอบป่ะ พี่ชานพี่ชานเดี๋ยว
เออเออ
ประมาณนี้นะ
เออ
พี่ชาน ผมล้มใช่ไหม
คุยกันไกลจังเลย
พี่ชาน
acting แน่นอน กล้องไว้นะเดี๋ยวจะจัดเดี๋ยวจัด
โอ้ยยังเลยเอาอีกแป๊บนึง
บูมมันไม่ได้บูม บูมใหม่ดิบูมมันไม่ได้บูมเอ้ย
ฮะ
บูมมันไม่ได้บูมมันต้องให้ดีกว่านี้บูม
มันแหม
บูมมันไม่ได้นะบูม เอออารมณ์ไม่ได้บูม
ล้มเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาค่อมทีหลังจะโดนพี่พลฟัน <laughs> ฟันแล้วหลบแล้วล้มไงแต่เราเอาฉากนี้ก่อน
ตรงนี้เลยนะ ล้มตรงนี้ต้องวิ่งป่ะ